เคยสังเกตไหมคะว่าในทุกทีมหรือทุกออฟฟิศเนี่ยมันจะมีคนประเภทหนึ่ง ที่เหมือนเป็นศูนย์กลางเงียบๆของทีม
อืม ครับ
คืออาจจะไม่ได้พูดเยอะสุดในที่ประชุม ไม่ได้เสนอไอเดียหวือหวาที่สุด แต่ถ้าวันไหนเขาลาป่วยไปนะ บรรยากาศในทีมจะรู้สึกแปลกๆไปเลย
เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง
ใช่ เหมือนเสาหลักมันหายไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกคนกลุ่มนี้กันค่ะ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่เราได้มานะคะ ซึ่งพูดถึง1ใน 4 สไตล์พฤติกรรมจากโมเดลที่ชื่อว่า DiSC ที่หลายองค์กรใช้กัน เราจะโฟกัสกันที่ตัว S หรือ Steadiness ที่มีฉายาเท่ๆ เยอะเลย ทั้งผู้สนับสนุนหรือกาวใจของทีม
ใช่เลยครับ เป็นคำนิยามที่เห็นภาพมาก และที่น่าสนใจคือ เบื้องหลังท่าทีที่ดูสงบ เยือกเย็น รอยยิ้มที่เป็นมิตรเนี่ย จริง ๆ แล้วมีกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะมากครับ การทำความเข้าใจคนกลุ่มนี้ ซึ่งข้อมูลหลายชิ้นก็บอกตรงกันนะว่า เป็นประชากรส่วนใหญ่ในหลายองค์กรเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ถือเป็นกุญแจสำคัญเลยในการสร้างทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งคำถามสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนคนกลุ่มนี้อยู่ลึกๆ แล้วเราจะทำงานกับพวกเขายังไงให้ราบรื่นที่สุด
เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะดูข้างในกันดีกว่า อยากเริ่มที่แก่นเลย อะไรคือความต้องการแล้วก็ความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดของคนสไตล์ S คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ จะเข้าใจพฤติกรรมทั้งหมดเลย จากข้อมูลที่เรามีนะครับ การหลักของคนกลุ่ม S เนี่ยชัดเจนและทรงพลังมาก ความต้องการพื้นฐานที่สุดของพวกเขาคือ ความมั่นคงปลอดภัย หรือ Security
ความมั่นคง
และความจริงใจครับ Sincerity สองคำนี้สำคัญมาก พวกเขาโหยหาสภาพแวดล้อมที่คาดเดาได้ มีขั้นตอนชัดเจน ความสัมพันธ์ที่แบบปรองดองกัน
อืม
พอความต้องการเป็นแบบนี้ ความกลัวสูงสุดก็คือสิ่งที่มาทำลายความต้องการนั้น
ก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกัน
ใช่ครับ นั่นก็คือการสูญเสียความมั่นคง และที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนปีศาจสำหรับพวกเขาเลยก็คือ
คืออะไรคะ
ความขัดแย้งครับ
โอ้พอพูดว่าความขัดแย้งเป็นเหมือนปีศาจนี่เห็นภาพเลยนะคะ แสดงว่าไม่ใช่แค่ไม่ชอบ แต่คือกลัวเลยเหรอคะ
กลัวเลยครับ มันเป็นความกลัวในระดับสัญชาตญาณเลย คือสำหรับคนกลุ่มอื่น ความขัดแย้งอาจจะก็เรื่องปกติ เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานที่ต้องถกเถียงกัน
เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ถูกต้องครับ แต่สำหรับคนกลุ่ม S ความขัดแย้งคือสัญญาณอันตราย ที่บอกว่าความปลอดภัยของกลุ่มกำลังถูกคุกคาม เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่พวกเขามองว่าทีมเหมือนครอบครัว ที่ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่สนามแข่งที่ต้องเอาชนะกัน
พอได้ยินว่าแก่นของเขาคือความมั่นคง แล้วก็กลัวความขัดแย้งขนาดนี้ ก็นึกถึงเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเลยค่ะ เขาเป็นคนน่ารักมากทำงานดีมาก แต่เวลาเราโยนไอเดียใหม่ๆ เร็วๆ หรือเปลี่ยนแผนกระทันหัน หน้าเขาจะเริ่มเครียดทันทีเลย จากที่ยิ้มยิ้มอยู่จะนิ่งไปเลย
อืมอืม
แสดงว่าวิธีการทำงานการสื่อสารกับคนกลุ่มนี้ต้องมีศิลปะพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดมาก จากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะ เขาสรุปสิ่งที่คุณพูดมาเป็นกฎทอง 3 ข้อเลย
โหมีเป็นกฎเลย
ครับ ข้อแรกตรงกับที่คุณเพิ่งเล่ามาเป๊ะๆ คือช้าแต่ชัวร์อย่ารัวใส่ หมายความว่าเราต้องให้เวลาเขาในการสร้างความไว้ใจทำความเข้าใจก่อนเริ่มงานเสมอ
หมายความว่า การคุยเล่นเรื่องทั่วไป ถามสาระทุกสุขสิทธิดิบ ก่อนคุยเรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่เป็นขั้นตอนที่จำเป็นหรอคะ
จำเป็นอย่างยิ่งครับ มันไม่ใช่แค่ small talk แต่มันคือการลงทุนในสิ่งที่เรียกว่าบัญชีความไว้ใจ การถามว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง อย่างจริงใจ มันส่งสัญญาณว่า ผมเห็นคุณเป็นมนุษย์นะ ไม่ใช่แค่ฟันเฟือง
เข้าใจเลยค่ะ
พอเขารู้สึกปลอดภัยแล้ว ทีนี้จะคุยงานอะไรก็ราบรื่นมาก
น่าสนใจมากค่ะ แล้วกฎทองข้อที่ 2 ล่ะคะ
ข้อที่ 2 คือ step by step อย่าหักดิบครับ คนกลุ่มนี้เกลียดความเซอร์ไพรส์เป็นที่สุด
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีปี่มีขลุ่ย
ถูกต้องครับ มีกรณีศึกษาในบริษัทเทคแห่งหนึ่ง ผู้บริหารประกาศเปลี่ยนระบบงานทั้งหมดแบบฟ้าผ่าในที่ประชุม ผลคือพนักงานกลุ่ม S ซึ่งเป็นทีมปฏิบัติการส่วนใหญ่ เกิดความเครียดสะสม หมดไฟ แล้วก็ทยอยลาออกกันไปเลย
แต่เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ ในโลกธุรกิจยุคนี้ที่ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องปรับตัวตลอดคำว่า Agile เป็นเรื่องปกติมาก ถ้าทีมมีคนกลุ่ม S เยอะๆ จะไม่กลายเป็นจุดอ่อนนะคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และเป็นความท้าทายจริงๆ แต่มันไม่ใช่จุดอ่อนนะ ถ้าเราจัดการถูกวิธี กุญแจสำคัญไม่ใช่การไม่เปลี่ยนแปลง แต่คือวิธีการสื่อสารการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
แทนที่จะประกาศโครมเดียว เราต้องให้เวลา ให้ข้อมูลล่วงหน้า อธิบายเหตุผลว่าทำไมต้องเปลี่ยน และก็ให้แผนการที่เป็นขั้นเป็นตอน
คือเปลี่ยนจากเรื่องน่ากลัว ให้กลายเป็นการเดินทางที่มีแผนที่ชัดเจน
ใช่เลยครับ แล้วก็ย้ำว่าเราจะคอย support คุณในทุกขั้นตอน
เข้าใจเลยค่ะ แล้วกฎข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายสำคัญมากสำหรับคนที่เป็นหัวหน้า คือเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้ปฏิเสธ จุดอ่อนสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคนกลุ่ม S คือปฏิเสธคนไม่เป็น
อ๋อจริงด้วย เพราะการปฏิเสธมันเหมือนการสร้างความขัดแย้ง
เป๊ะเลยครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขากลัวที่สุด ผลก็คือเขามักจะรับงานทุกอย่างที่คนอื่นโยนมาให้ จนสุดท้ายก็ล้นมือ
แล้วมันอาจจะส่งผลเสียต่องานโดยรวมด้วยใช่ไหมคะ เพราะอาจจะรับปากไปก่อนแล้วทำไม่ทัน
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ มันคือระเบิดเวลาของโปรเจกต์ดีๆ นี้เอง ดังนั้นแทนที่เราจะถามคำถามปิดว่า คุณช่วยทำอันนี้ให้หน่อยได้ไหม ซึ่งคำตอบแทบจะ100%คือได้ครับค่ะ
เราควรจะเปลี่ยนเป็นคำถามเปิด
ใช่ครับ เป็นคำถามที่แสดงความใส่ใจ เช่น ตอนนี้มีงานอะไรในมือบ้างครับ ให้ผมดูหน่อยได้ไหมว่า เราจะจัดลำดับความสำคัญยังไงดี มันคือการเปลี่ยนจากการออกคำสั่ง เป็นการเชิญชวนให้วางแผนร่วมกันครับ
เราคุยกันถึงภาพของคนกลุ่ม S ที่น่ารัก ซื่อสัตย์ต้องการความมั่นคง แต่คนเราย่อมมีหลายด้านใช่ไหมคะ ถ้าคนใจเย็นแบบนี้เจอความเครียดหนักๆ หรือถูกกดดันมากๆ จะเกิดอะไรขึ้นคะ เขามีด้านมืดบ้างไหม
มีครับ และนี่คือส่วนที่ผมว่าน่าทึ่งและคาดไม่ถึงสุดๆแล้ว เมื่อคนกลุ่ม S ถูกกดดันจนเกินขีดจำกัด เขาจะไม่แสดงออกตรงๆ แต่จะเปลี่ยนไปสู่ 2 โหมดที่ต้องสังเกตดีๆ โหมดแรกคือ ร่างมืด หรือที่เรียกว่า passive aggressive
Passive aggressive.
ครับ เขาจะไม่ลุกขึ้นมาโวยวาย แต่จะใช้ความเงียบเป็นอาวุธในการประท้วง
ความเงียบเป็นอาวุธ เป็นยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหม
เช่น การดื้อเงียบ รับปากว่าจะทำ แต่ก็ผัดไปเรื่อยๆ ทำงานช้าลงอย่างไม่มีเหตุผล
อ๋อ
หรือส่งงานที่คุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเอง ทั้งที่ปกติเป็นคนละเอียดมาก
ฟังดูน่าอึดอัดมากเลยนะคะ แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงก่อนที่มันจะบานปลายคะ
กุญแจสำคัญคือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมพื้นฐานของเขาครับ ปกติเขายิ้มแย้มทักทาย แต่วันนี้เขาเลี่ยงที่จะสบตาหรือเปล่า ปกติงานเขาเรียบร้อย แต่งานล่าสุดมีข้อผิดพลาดง่ายๆไหม
มันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ
ครับ ถ้าเห็นสัญญาณพวกนี้ต้องรีบเข้าไปคุยแบบส่วนตัวด้วยความห่วงใย ไม่ใช่การตำหนิ
แล้วโหมดที่2ล่ะคะ ที่บอกว่ามี2โหมด
โหมดที่ 2 น่ากลัวกว่ามากครับ แหล่งข้อมูลเรียกมันว่าระเบิดเวลาหรือ time bomb คือคนกลุ่ม S มีความอดทนสูงเหมือนเขื่อนเลยครับ เขาจะเก็บความอึดอัดความไม่พอใจเอาไว้เรื่อย
โดยที่ไม่แสดงออกมา
ๆ ใช่ครับ จนคนรอบข้างคิดว่าทุกอย่างปกติดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความกดดันมันเกินกว่าที่เขื่อนจะรับไหว มันจะพังทลายลงมาโดยไม่มีสัญญาณเตือนเลย
พังทลายในที่นี้คือระเบิดอารมณ์ออกมาเหรอคะ
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ คือระเบิดอารมณ์รุนแรงจนทุกคนช็อกไปเลย หรือในรูปแบบที่พบบ่อยกว่า และสร้างความเสียหายแก่องค์กรมากกว่า
คืออะไรคะ
การเดินไปยื่นใบลาออกเงียบๆเลยครับ
โห
คนที่ทุกคนคิดว่าเป็นพนักงานที่ภักดีที่สุด อยู่ๆก็ลาออกโดยที่ไม่ใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิคะ มันดูย้อนแย้งมากที่คนต้องการความมั่นคงกลับเลือกที่จะเดินออกจากที่ที่มั่นคง
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมครับ จิตวิทยาเบื้องหลังมันน่าสนใจมาก คือการลาออกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ความเจ็บปวดภายในมันมีน้ำหนักมากกว่า ความกลัวภายนอกที่จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ เหมือนสมการมันพลิกกลับด้าน
ใช่ครับ การอยู่ในที่เดิมมันเจ็บปวดเกินไป จนการออกไปเผชิญกับความไม่แน่นอนข้างนอก ยังดูดีกว่า
โห เหมือนน้ำนิ่งไหลลึกจริง ๆ นะคะ พอฟังทั้งหมดแล้วทั้งแก่นแท้ วิธีทำงาน แล้วก็ด้านมืดที่คาดไม่ถึง ทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงคะ เราควรจะสรุปภาพของคนกลุ่ม S ไว้ยังไงดี
ในแหล่งข้อมูลของเรา มีบทสรุปเปรียบเทียบไว้อย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาบอกว่าการทำงานกับคนกลุ่ม S ก็เหมือนการนั่งคุยกันชิวๆริมระเบียงบ้าน
อืม
มันเร่งรีบไม่ได้ ต้องอาศัยความอบอุ่น ความไว้เนื้อเชื่อใจ และความค่อยเป็นค่อยไป แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ามาก
แล้วผลลัพธ์ที่ว่าคืออะไรคะ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเชื่อใจและรู้สึกปลอดภัยกับเราแล้ว เราจะได้เพื่อนร่วมทีมที่ภักดีที่สุด เป็นคนที่ลงมือทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอโดยไม่เคยบ่น และเป็นคนที่คอยประสานรอยร้าวในทีมอย่างเงียบๆ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากสำหรับใครก็ตามที่ต้องทำงานกับคนอื่น ในเมื่อคนกลุ่ม S มักจะเก็บความรู้สึก และไม่ค่อยแสดงออกเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เวลาที่เรามองไปที่เพื่อนร่วมทีมที่เงียบที่สุดในห้อง เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ความเงียบของเขานั้นคือสัญญาณของความพึงพอใจและความสงบสุข หรือจริง ๆ แล้ว มันคือเสียงนับถอยหลังของระเบิดเวลาที่เราไม่ได้ยิน
ฝากกดหัวใจ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วยนะคะ